เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว มดดำคชาภา แจ้งยุติบทบาทพิธีกร ประกาศลารายการแฉ หากให้พูดถึงรายการที่รู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับเรื่องราวของคนในวงการบันเทิง หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของรายการแฉขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ อย่างแน่นอนครับ เพราะเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวของดารา มาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มไม่มีกั๊กจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของรายการ แต่เมื่อไหร่ก็ตามหากพูดถึงรายการแฉ แน่นอนว่าหลายคนจะต้องนึกถึงพิธีกรฝีปากแซบอย่างมดดำคชาภา ผู้ที่ทำหน้าที่พิธีกรยืนคู่รายการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือก็เกือบจะ สิบ ปีแล้ว แต่ทว่าล่าสุดนั้นเมื่อเจ้าตัวทำเอาหลายคนตกใจไปตามๆกัน หลังออกมาประกาศกลางรายการแฉ ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นคำพูดสั้นๆ แต่ทำเอาแฟนๆช็อกว่าขอยุติบทบาทพิธีกรรายการแฉ เพราะกำลังจะมีรายการใหม่ จะหยุดงานหนึ่งเดือน เพราะขึ้นรายการใหม่ จากนี้พิธีกรทุกคนต้องช่วยกันทำหน่อย อันนี้จริงจะไปขึ้นรายการใหม่ และอาจจะต้องขอยุติบทบาทจากรายการนี้เร็วๆนี้ ซึ่งทางดีเจดาดาวรินดาดำรงผล และดาราสาวเอมี่มรกตแสงทวีปที่จัดรายการอยู่ด้วยกันในวันนั้น ถึงกับบอกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่มดดำพูดออกมา แต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าทั้งหมดที่พูดออกมานั้นเป็นเรื่องจริง พร้อมทั้งยังบอกทิ้งท้ายด้วยอีกครับว่าพวกคุณจะต้องแข็งแรง ฝากพิธีกรที่เหลือด้วย อันนี้อย่างเป็นทางการแล้ว พูดจริง พูดให้เซอร์ไพรส์เลย จริงๆ อยากให้พิธีกรที่เหลือฝึกอ่านข่าวไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หลังจากนั้นมดดำคชาภาได้นำข่าวการลาออกของตัวเองมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนข้อความชี้แจงว่าอ่านข่าวตัวเองยังตกใจ เมื่อวานนี้ทำอะไรลงไป มีคนมาถามกันเยอะมากแต่เช้า เป็นบ้าจริงๆ ยอมรับว่าเบลอไปหมด ตอนที่จะเข้ารายการตรงกับเวลาที่พ่อผ่าตัดพอดี ยอมรับว่าสับสนและบ้าหมดไปหมด พูดอะไรไปยังไม่รู้เลย เป็นห่วงพ่อด้วย แต่รายการสดก็ต้องทำ เหตุผลอาจจะอารมณ์ส่วนตัวปัญญาอ่อนมากๆ ขอโทษอีกครั้ง คือที่พยายามสื่อสาร คืออยากไปดูแลพ่อตอนผ่าตัด เลยพูดว่าจะหยุดรายการ จริงๆไม่ได้คิดจะลาออกเลย ไม่เคยที่จะออกไปไหน เพราะอยู่กับรายการแฉมาตั้งแต่รายการวิทยุเล็กๆ จนถึงวันนี้ ยังไงขอโทษด้วย ไม่เคยคิดไปไหนอยู่แล้ว ไม่ทำพิธีกรก็ไม่รู้จะเอาเงินจากที่ไหน สำหรับรายการแฉถือเป็นรายการหัวไม้ของแกรมมี่เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมาจากมดดำคชาภาที่ใจกล้า มักเอาเรื่องในวงในที่ตัวเองรู้มาพูดในรายการอยู่บ่อยๆ ทั้งที่บางประเด็นร้อนๆ พิธีกรหลายคนไม่ค่อยกล้าออกมาพูด แถมด้วย connection ของมดดำทำให้ดาราดังหลายคนที่มีประเด็นร้อนยอมออกรายการเพื่อเปิดใจ ส่งผลให้คนดูหลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากครับ